คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเราต้องลงทุนใน S&P 500 กันนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่อาจจะยังงงๆว่ามันคืออะไร แล้วทำไมถึงเป็นตัวเลือกยอดฮิตติดลมบนขนาดนี้ วันนี้เราจะมาทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายกันครับ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าคุณสามารถเป็นเจ้าของร่วมของบริษัทระดับโลก 500 บริษัท ไม่ว่าจะเป็น Apple ที่อยู่ในมือของคุณตอนนี้ Microsoft ที่ทำงานทุกวัน Amazon ที่สั่งของรัวๆ หรือแม้แต่ Google ที่เราค้นหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยากเป็นเจ้าของไหมล่ะ S&P 500 ก็คือสิ่งนั้นแหละครับ มันคือดัชนีที่รวมหุ้นของบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 500 แห่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่ใช่แค่ใหญ่ในอเมริกาเท่านั้น แต่หลายบริษัทคือยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ทำมาหากินไปทั่วทุกมุมโลกเลย การลงทุนใน S&P 500 ก็เหมือนกับการที่คุณซื้อตะกร้าผลไม้รวม แทนที่จะซื้อแค่แอปเปิลลูกเดียว ถ้าแอปเปิลเน่าคุณก็เสียใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าซื้อตะกร้าผลไม้รวมล่ะ แล้วมีแอปเปิลเน่าไปลูกหนึ่งก็ยังมีส้ม มีกล้วย แล้วก็มีมะม่วงให้กินอยู่ พูดง่ายๆก็คือ S&P 500 ช่วยกระจายความเสี่ยงให้กับคุณแบบอัตโนมัติ แทนที่จะต้องมานั่งเลือกหุ้นรายตัว ว่าตัวไหนจะรุ่ง ตัวไหนจะร่วง คุณลงทุนใน 500 บริษัทไปพร้อมกันเลย ถ้าบริษัทไหนไม่ปัง อีก 499 บริษัทที่เหลือ ก็ยังช่วยประคองกันไปแบบสบายๆเลย รู้ไหมครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย S&P 500 ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 10% ต่อปีเลย 10% ต่อปีเลยนะครับ เยอะยิ่งกว่าเงินฝากในธนาคารคุณตั้งเยอะ แน่นอนว่าอดีตไม่ได้การันตีอนาคตเสมอไป แต่มันก็บอกเราได้ว่า นี่คือตลาดที่แข็งแกร่ง และมีศักยภาพในการเติบโตสูง ยิ่งลงทุนนาน ยิ่งเห็นผล ยิ่งรวยจากพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงยแบบมหัศจรรย์เลย ที่พีคไปกว่านั้นคือ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินถุงเงินถังเพื่อลงทุนใน S&P 500 นะครับ คุณสามารถลงทุนผ่านกองทุนรวม ที่ไปลงทุนใน S&P 500 อีกที เริ่มต้นหลักร้อยหรือหลักพัน หรือบางกองทุนเริ่มต้นที่บาทเดียวเอง ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวติดตามข่าวหุ้นรายตัว ไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์งบการเงินให้ตาเหล่เพราะมีผู้จัดการกองทุนเขาดูแลให้ หรือถ้าลงทุนใน ETF คุณก็เหมือนซื้อดัชนีไปเลย ค่าธรรมเนียมก็ถูกแสนถูก S&P 500 คือดัชนีที่บอกเล่าเรื่องราวเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก และมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจทั่วโลกด้วย การลงทุนใน S&P 500 จึงเหมือนกับการที่คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจระดับโลกเลยละ เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าคุณอยากกระจายความเสี่ยง ไม่อยากปวดหัวเลือกหุ้นเอง ได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ลงทุนง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องใช้เงินเยอะ และเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทระดับโลก และเศรษฐกิจมหาอำนาจ S&P 500 คือคำตอบของคุณครับ แล้วเราจะลงทุนใน S&P 500 ได้ยังไงล่ะ คุณสามารถลงทุนใน S&P 500 ได้ 2 ช่องทางหลักๆ ครับ 1. ผ่านกองทุนรวมในประเทศไทย ง่ายสุดๆ ซื้อขายเป็นเงินบาท ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเงิน สะดวกผ่านแอปธนาคารหรือโบรกเกอร์ มีให้เลือกหลายกองทุนเลยครับ เช่น SCB S&P 500 เป็นกองทุนที่นิยมและมีขนาดใหญ่พอสมควร โดยจะไปลงทุนใน iShare Code S&P 500 ETF หรือว่า IVV ซึ่งเป็น ETF ขนาดใหญ่ และมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำ กองทุนนี้มีทั้งชนิดปันผลและไม่ปันผลครับ และบางบลจ.มีคลาสที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกลง เช่น E-Class ด้วยครับ หรือจะเป็นกองทุน KUS 500XA ของบลจ.กสิกรไทยครับ กองทุนนี้ก็ลงทุนใน A-Share Code S&P 500 ETF เหมือนกันครับ เป็นอีกตัวเลือกที่ได้รับความนิยมเลย หรือจะเป็น ASP S&P 500 ครับ เป็นของบลจ. Asset Plus ครับ เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่ลงทุนใน S&P 500 โดยตรง ข้อดีของการลงทุนผ่านกองทุนไทย คือสะดวกสบายครับ ซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านธนาคารสาขาในไทยได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษี เพราะกำไรจากการขายคืน หน่วยลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนต่างประเทศ จะได้รับยกเว้นภาษีตามกฎหมายณปัจจุบันนี้ครับ เริ่มต้นง่าย ไม่ต้องมีเงินเยอะก็สามารถลงทุนได้ บางกองทุนเริ่มต้นที่ 1 บาทเองครับ ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน กองทุนไทยส่วนใหญ่จะมีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนครับ ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดเลย ซึ่งช่วยลดความผันผวนจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นหรืออ่อนลงได้ แต่ก็ยังมีข้อที่ควรพิจารณาอยู่ครับ ค่าธรรมเนียมแม้จะต่ำเมื่อเทียบกับกองทุนบริหารเชิงรุก แต่ก็อาจจะสูงกว่าการลงทุนใน ETF โดยตรงในต่างประเทศ ผลตอบแทนอาจจะแตกต่างจากดัชนีเล็กน้อย เนื่องจากมีค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินด้วยครับ 2. ซื้อ ETF โดยตรงในต่างประเทศ วิธีนี้เหมาะกับนักลงทุนที่มีความเข้าใจเรื่องการลงทุนต่างประเทศ และต้องการลดค่าธรรมเนียม รวมถึงมีความยืดหยุ่นในการจัดการพอร์ตมากขึ้น ค่าธรรมเนียมถูกเวอร์ ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีที่สุด ETF เหล่านี้สามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ ผ่านโบรกเกอร์ต่างประเทศ หรือโบรกเกอร์ไทยที่มีบริการลงทุนต่างประเทศ SPRD S&P 500 ETF Trust ตัวย่อ SPY เป็น ETF ที่เก่าที่สุดและใหญ่ที่สุด ล้อตาม S&P 500 เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสภาพคล่องสูง iShares Close S&P 500 ETF ตัวย่อ IVV เป็นอีกหนึ่ง ETF ที่ใหญ่และมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก อยู่ประมาณ 0.03% บริหารโดย BlackRock Vanguard S&P 500 ETF ตัวย่อ VOO ของ Vanguard มีจุดเด่นคือค่าธรรมเนียมต่ำมาก อยู่ประมาณ 0.03% และเป็นที่นิยมของนักลงทุนระยะยาว ข้อดีของการลงทุนใน ETF โดยตรงในต่างประเทศ มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก เมื่อเทียบกับกองทุนรวมในไทย ทำให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีมากที่สุด สภาพคล่องสูง สามารถซื้อขายได้ตลอดเวลาทำการของตลาดหุ้นสหรัฐ เข้าถึงตลาดโดยตรง ได้รับผลตอบแทนโดยตรงจากดัชนี S&P 500 แต่ก็มีข้อควรพิจารณาอยู่ ต้องพิจารณาเรื่องภาษี กำไรจาก Capital Gain และเงินปันผลตามกฎหมายของสหรัฐ และประเทศไทย หากเกินเกณฑ์ที่กำหนด มีความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ขั้นตอนซับซ้อนกว่า การเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ต่างประเทศ หรือโบรกเกอร์ไทยที่มีการลงทุนต่างประเทศ อาจมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าเล็กน้อย ต้องใช้เงินลงทุนขั้นต่ำที่สูงกว่า โดยปกติแล้วต้องซื้อเป็นจำนวนหน่วย หรือตามราคาต่อหน่วยของ ETF ซึ่งอาจจะสูงกว่าการลงทุนในกองทุนไทย ไม่ว่าคุณจะเลือกช่องทางไหน การลงทุนใน S&P 500 ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ สำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสเติบโตในระยะยาว และอยากกระจายความเสี่ยงไปพร้อมๆกันครับ ใครที่ยังลังเลอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อยากให้คุณคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ ว่าคุณจะลงทุนใน S&P 500 กองทุนไทย หรือว่า ETF ต่างประเทศ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ